ออกชมพูแดงนะคะ ไม่น้ำตาลก็โอเค เยอะจังเลยอะ You try you try นิดเดียวสิ เหมือนอยู่ในการแข่งขันเลยอะแบบ กับมือให้ตัวเองสวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Homemade Story นะคะ วันนี้เป็น EP เกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะ แล้ววันนี้เราจะทำเมนูพิเศษที่เป็นเค้กสูตรโปรดสำหรับทุกคนเลยคิดว่านะ ก็คือเค้ก Red Velvet แต่จะแต่งให้มันเป็นทรง Christmas Tree นะคะ เดี๋ยวเรามาสอนทำกันนะคะ เข้าครัวกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มทำเค้ก Red Velvet กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ ใส่แป้งเข้าไปนะคะ เดี๋ยวยังไงดูคลิปเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมีสูตรในโพสต์ด้วยนะคะ จะได้ไปดูกันได้ เราใช้แป้งหนึ่งหัวน้ำ โอเค แป้งเรียบร้อย คราวนี้ใส่ผงโกโก้ เข้มข้น ขอขุดขุดมันนิดนึง มันเข้มมากเลย ใครเคยรู้บ้างว่า Red Velvet เนี่ยใส่โกโก้ โอเคนะคะ เราคนตัวแป้งกับโกโก้ แล้วเราก็จะใส่ผงฟู baking powder ใส่เข้าไป1ช้อนชา เกลือ salt
ถ้าใส่ผิดชีวิตจะเปลี่ยนใช่ไหม
มาก แล้วก็ที่จริงอ่ะเกลือบางพี่ก็เคยลืมบ้างนะ บางอย่างบางเค้กบางตัวก็ลืมใส่เกลือ มันก็ไม่แย่นะ คือคิดว่าถ้าใส่เกลือมันจะมีความกลมกล่อมกว่านิดนึง ให้มันตัดหวานอ่ะโอเค ส่วนผสมแห้งเราครบแล้ว คนให้มันเข้าๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวโกโก้มันจะเกาะกันเป็นก้อนนิดนึง คราวนี้นะคะ ส่วนผสมเปียกก็คือเราจะใส่ไข่กับน้ำตาลนะคะ ไข่4ฟองนะคะ โอเค แล้วก็น้ำตาล1ถ้วยครึ่งนะคะ
เงียบๆอะค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้จะ เขาเรียกว่า peaceful อ่ะ อันนี้เข้าไปตี โอเค ตี เดี๋ยวเราต้องตีมันจนมันครีมมี่แล้วหนาแล้วสีอ่อนๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จตีไปอีกประมาณ 4-5 นาทีอะค่ะ ก็นานอยู่ ขอเช็คนะคะว่า สีอ่อนแล้ว เนี่ย มันมีความครีมมี่หน่อยแล้วนะคะโอเคทีนี้เราจะมาเทตัวเนยเนี่ยละลายไว้แล้วนะคะแล้วรอให้เย็นเทเนย ไป แล้วก็กลิ่นวานิลา1ช้อนชา ใส่ไป1ครึ่งก็ได้จะได้หอมๆแล้วก็มาลุ้นกับตัวสีนิดนึงงั้นไปอ่านในเน็ตหลายๆที่เนี่ยที่จริงเขาแนะนำให้ใช้สีเจลเพราะเขาบอกว่าสีเข้มข้นแล้วมันจะออกมาแดง เดี๋ยวเราลองตีลองผสมเข้ากันก่อน ใส่เยอะใส่น้อย เราใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ ตีให้เข้ากันก่อน โอเคค่ะว้าสีสวยแดงแดงสดๆเลยคราวนี้จะเทส่วนผสมแห้งเข้าไปนะคะ ส่วนผสมที่น่าจะช่วยทำให้มันแบบ make sure ว่ามันนิ่มนุ่มๆฟูๆเนี่ยคืออันสุดท้ายที่พี่จะใส่เนี่ยแหละคือครีมเปรี้ยวนะคะ ครีมเปรี้ยวพี่แค่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้พอทำเค้กอ่ะมันจะทำให้เนื้อเค้กมันนิ่ม แล้วมันจะมีไอ้ส่วนเปรี้ยวๆที่เราบอกว่าเค้ก Red Velvet อ่ะเขาส่วนใหญ่จะมีรสชาติอมเปรี้ยวนิดนึง หอมอ่ะ มันก็ยังดูออกชมพูแดงนะคะไม่น้ำตาลก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่ถาดกันนะคะเอา เนย ที่เหลือมาเทมาทาเนื้อเค้กจะได้ไม่ติดขอบถาด แปะกระดาษลงไปเลย แล้วเราก็จะพยายามใส่เอาสองอันเนี้ย ให้ใส่พอดีกันหน่อยอย่างหนึ่งที่ต้องเผาตัวเองก็คือเป็นคนที่ไม่สามารถกะอาหารกับไซส์ของกล่องต่างๆได้เหมือนเราจะเก็บอาหารอะของเหลือเหลือเท่านี้อ๋อเอา Tupperware ไซส์นี้ได้ไหมเนี่ยทั้งหน่วยทั้งสามีก็จะแบบไม่มันไม่ฟิตนะมันน่าจะฟิตนะไม่ฟิตเพราะเราเป็นคนที่มันเหมือนแบบเมื่อก่อนมันจะมีตอนเด็กมันจะเรียนตอนเรียนเลขอะมันจะมีอันนึงที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า geometry อะมันจะเรียนเรื่อง shape ว่าเรื่องไซส์ว่าอะไรแบบเข้าไปใส่ในคอนเทนเนอร์ ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ถนัดอ่ะมันใส่ไม่พอดีเราก็ต้องใช้ตาชั่งเอาเพื่อดูจากน้ำหนักนะคะ แต่ที่บ้านไม่ต้องแบบนี้ก็ได้ถ้าคนอื่นกะกันได้ก็เอาแบบเนี้ยนับจำนวนช้อนที่เราตักก็ได้เพราะว่าเราอยากให้แต่ละชั้นน่ะมันออกมาใกล้เคียงกันนะคะ เราใส่อย่างละ 300 ไปก่อน แล้วถ้าเหลือเรามาโปะอีก 300 กรัมนะคะ โอเค อันนี้ก็ประมาณ 308 สุดท้าย อันนี้ใส่มันเยอะๆหน่อย Hi Hi monkey Hi monkey Let me carry you. You come look at cake. อุ้ยหนูใส่ชุดเหมาะเจาะเลย because it's Christmas. หนูนั่งกับมามิตรงนี้ไหม You want to sit here? Okay, sit down. เราไปใส่เตาอบกัน 1 2 โอเคนะคะ ระหว่างที่เค้กเราเนี่ยอบอยู่แล้วหอมมาก เราจะมาเตรียมตัวครีมชีสนะคะ ที่จะไว้แต่งหน้าเค้กนะคะ เราใช้เพียง 3-4 อย่างเอง มีครีมชีส แกะแต่ละอันลงไป ก่อนใส่ที่เครื่องเนี่ยเราหั่นมาหน่อยเนาะ จะได้ตีหน้าง่ายหน่อย คือหลายๆคนเนาะพอทำครีมชีสเนี่ยทำตัวเนื้อครีมชีสจะคงจะเลือกอันคิดว่าคงจะเลือกแบบเดียวไปเลยอะแต่มันเป็นคนแบบพอลองหลายๆแบบแล้วอะก็ชอบแบบรสชาติอันนี้มากกว่าที่มันผสม เราก็เลยผสม2ชนิด เฮ้ยอันนี้จะให้มันตีครีมชีสอย่างเดียวไปก่อน นิดหนึ่งให้มันคลายความเย็นหน่อยเดี๋ยวจะเทเนยที่ละลายไว้เข้าไปหน่อย ว้ายยังไม่เป็นไรดูสิ ดูก้อนสิ ว้ายเราชอบละลายเนยไว้อะเพราะว่ามันจะช่วยให้มันทำให้เข้าเนื้อนิ่มๆหน่อยไงกับครีมชีส Hands off please. โอ้ยโอ้ยฉันลืมปิด ระหว่างนี้ขอเช็คเค้กแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันใกล้ละ กลิ่นมันดูดีมาก โอ้ยสีสวยด้วย สัก 2-3 นาทีน่าจะลองจิ้มได้ โอเค เนยดีนะเนยมันนิ่มหน่อย โอเคค่ะ
Many.
วานิลา You help mommy count.
One.
One.
One, two, three, four, and five.
No, five. ลุ้นมากเลยว่าเค้กจะออกมาเป็นไงวะเนี่ย One minute, baby. Mommy check. นิ่มละ There's no sugar. หนูจะชอบเหรอมันยังไม่หวาน
มาเลย
ไม่เลยก็
มาเลย
Okay, you can try. โอ้ยเยอะจังเลยอ่ะ You try นิดเดียวสิ อร่อยเหรอ
But
Butter เพราะหนูชอบ butter ใช่ไหมคะ Alright, can I have a look? โอเค มันเริ่มนิ่มแล้ว Nice หนึ่งนะ
Hey.
โอเค โอเค ช่วยหมอมีนะคะ ใส่ โอ้ไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้ค่ะหมอมีทำเอง คราวนี้หนูเอาไปของหนูไปเลียเลยไป หยุดเพื่อที่จะเอาเค้กออกมาก่อนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่ามันเป็นเค้กหรือว่ามันเป็นอะไร แต่มันหอมมากนะ ไม่รู้ว่ามันจะไกลว่ามันจะคงเนื้อดีหรือเปล่านะ แต่ว่ามันหอมอะโอเค ตั้งไว้นี้ก่อนนะคะ กลับมาที่ครีม หนูเลียจน มือหนูไม่เหลืออะไรแล้วปะเนี่ย นะยอดครีมเยอะมาก มีขอใส่ในนี้แล้วก็เดี๋ยวมันจะอยู่ในเค้ก โอเค powder ของหนูเสร็จละ จับไว้ก่อนเพราะว่าฝุ่นมันจะต้องฟุ้งชัวร์ฝาปิด ปิดไม่มิด เราเลยต้องช่วยปิด โอเค Let's check. Wow, looks good. Oh my gosh ใช่ไหมที่ยูชอบพูดอะครีมเรียบร้อยนะคะ เราเอาไปแช่ก่อน ระหว่างที่เรารอเค้กเราเย็น โอเค เดี๋ยวค่อยมาแต่งหน้ากันนะคะ เค้กค่ะ เราพร้อมที่จะมาแต่งเค้กกันแล้วนะคะ เราจะมาประกอบต้นคริสต์มาสกัน พร้อมยังคะเด็กๆ พร้อมยัง
Prom,
มาเร็ว
prom, prom, prom.
ทีม แอนเดอร์สัน Go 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 Christmas tree go Christmas tree yay โอเคค่ะ ก่อนอื่นทาครีมด้านใต้ก่อนเพื่อที่จะพอเราวางเค้กอ่ะมันจะได้ยึดนะคะ It's pink one but เอ้ย Kiara เธออย่านะคะเอ้ย
Merry Christmas and a Happy New Year.
ป่วนจริงๆเลยนี่คือ moment ที่แม่เครียดที่สุดแล้วเนี่ยโอเคมาไม่ทำครีมด้าน แต่ละคนเนี่ย ตอนแรกของการ ทำเค้กนี้ยังสงบมากๆเลยนะเนี่ย เรายังพูดกันอยู่
Here you go.
เนี่ยแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงมามิขอใส่ไส้ครีม
Yeah, right.
เขาว่าหนูช่วยมามิทำอย่างหนึ่งได้ไหมผสมระหว่างที่มามิทำอันนี้ผสมสีในอันนี้ดีไหม
What am I doing?
Mixing green color โอเค พอไหมโอเค เดี๋ยวเราใส่สีเขียวนะคะ เราจะใช้สีเจลสีเขียวนะคะ เพื่อที่จะไปผสมกับตัวครีมชีสของเราเขียวโอเค
Go, Mommy.
นี่เห็นไหมใส่นิดเดียวก็เขียวแล้ว
Can I eat now?
ยัง ยัง eat ไม่ได้เลยเราต้องทำใส่เค้กก่อน
I licked the bowl by accident.
โอเค โอเค enough babe. Mama's gonna put the cake on now.
Cake on.
Do another one. Cream.
And then Mama's gonna ตัดลงมาเลยนะคะ โอเค Chloe
Here.
ไม่เป็นไร มามีจะ อย่างน้อยเราต้องได้ว่ามันต้องเป็นธีมคริสต์มาสนะคะถ้าเราออกเป็นต้นคริสต์มาสเราจะต้องได้ต้น
This is a bag. Sour Chloe.
เดี๋ยวปรากฏว่าตักไปเรื่อยๆ แล้วแบบหันไปมันไม่เหลือครีมแล้วเพราะสองคนนี้มันตักกิน จะได้ไหมเนี่ย จะใหญ่แค่ไหนไม่แน่ใจ แต่เราก็อยากให้มันเขียวให้ได้
All the way, on the
เหมือนอยู่ในการแข่งขันเลยอะแบบ จะได้ไหมโอ้ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย Chloe หนูว่าได้ไหมเนี่ย
Oh, it looks so cool.
Does it look like a Christmas tree?
Yes, it looks so cool. Can I hold them?
มา ให้เด็กๆมาใส่ให้มา โอ้ยหนูติดเลยแป๊บนึง slowly นะ
That's a red.
มามีหมุนให้นะ นี่เห็นไหม ดีนะมี Chloe มาช่วยนะ ตอนแรกนะดูอย่างแค่แบบ
Mama, try don't let me eat.
หญ้าเหมือนหญ้านิดนึงต้องใส่ไงต่อคะ
Mama, I want.
ใส่อะไรอีกคะ พอหนูใส่พอแล้วหนูบอกมามีนะ โอเคพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ I think it's โอเคค่ะ เดี๋ยวมา มีจะแค่
I think a little bit.
โรยทองนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันดูมีความ magical นะคะโอ้ยโอ้ยเยอะมาก ทองระเบิดใส่เลยฝั่งนู้นอะโอเคค่ะ
Me and Carol the best.
เสร็จแล้วค่ะคุยควันเคีย
I'm better.
โอเค โอเคค่ะ เราจะมาตัดเค้กกันแล้วนะคะ ตัดฝั่งไหนดีเขาให้คะแต่ glitter เลยเหรอ โอเค ตรงนี้นะ อัน glitter โอเค เราไม่ตัดให้ละ
Excuse me.
Not bad นะ โอเค เราจะมา ลองเราจะชิม
Mom, wait, Mama, I wanna look.
Okay.
How many thumbs up? Yummy?
ยังไม่จริงๆไหม
Chloe.
เป็นไงเก้าอี้
โอ้ย คือเรามองแบบไม่มั่นใจเราก็จะต้องชิมเอง อร่อย
เค้กผ่าน
เค้กผ่านค่ะ อร่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวจะให้เจมส์กับส้มกินเค้กกันด้วยนะคะ ยังไงอยากจะ Merry Christmas กับทุกคนนะคะ Wish you everyone a Merry Christmas. Merry Christmas. Say Merry Christmas. Merry Christmas ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้านะคะ กับ Homemade Story พุธหน้า เวลา 5 โมงเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาเราแบ่งเค้กกัน เราแบ่งเค้ก ยำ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 